บูชาจะปูชนียานัง การบูชาบุคคลผู้ที่ควรบูชา เราลองคิดดูว่าใครที่ควรกราบควรไหว้ควรบูชาบ้าง มีใครบ้างคือหนึ่งบุคคลผู้ควรบูชาฝ่ายบรรพชิต ก็ได้แก่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์พระอุปัชฌาย์อาจารย์ และพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ท่านที่ทำคุณงามความดีเป็นผู้ใหญ่เนี่ย อันนี้เป็นฝ่ายบรรพชิตนะ แล้วก็ควรกราบไหว้บูชาทั้งท่านทั้งหลายเหล่านี้ พระพุทธเจ้าก็มีแต่รูปเหมือน มีรูปพระปฏิมากรเราก็กราบไหว้สรรเสริญ ทุกวันเวลาไปที่ไหนเราก็กราบเราก็ไหว้ยกมือไหว้อยู่เป็นประจำแหละทีนี้ใน บุคคลที่ควรบูชาฝ่ายคฤหัสถ์มีไหมมี ได้แก่ผู้ เจริญด้วยวุฒิที่มีอายุพรรษามากกว่าเรา มีชาติวุฒิ ผู้ที่เจริญด้วย ชาติเช่น พระมหากษัตริย์พระบรมวงศานุวงศ์ ผู้ดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม อันนี้เป็นชาติวุฒิ คนมีชาติเป็นอยู่ในตระกูลที่ดีที่เราจะควรกราบไหว้บูชา วัยวุฒิก็ได้ผู้เจริญด้วยวัยเช่น บิดามารดาปู่ย่าตายายเราเนี่ย เป็นพ่อเป็นแม่เรา เป็นผู้เจริญด้วยอายุแข็งแรงกว่า เจริญกว่าผู้มีประสบการณ์ ผู้มีความรู้ความสามารถ มีศีลมีธรรมอันนี้เรียกว่า วัยวุฒิ และคุณวุฒิผู้ที่เจริญด้วยคุณงามความดีมีคุณธรรม บางคนมี คุณธรรมมีศีลมีธรรมดีเราฟังชื่นอกชื่นใจท่านเทศท่านสอนเข้าอกเข้าใจดี เราก็ต้องกราบไหว้ท่านเหมือนกันในการบูชาบุคคลผู้ควรบูชานี้ สามารถทำได้สองอย่าง ทำด้วยอามิสบูชาบูชาด้วยอามิส คือบูชาด้วยเครื่องสักการะ และบูชาด้วยวัตถุที่สิ่งของที่ดีๆที่มีประโยชน์ แล้วก็นำไปให้ท่าน แล้วก็สองปฏิบัติบูชา การปฏิบัติบูชาคือการปฏิบัติธรรม และการเจริญสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้เป็นการบูชาที่ นอบน้อมบูชากราบไหว้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น ที่ท่านมีคุณงามความดีให้ถึงพร้อม นั้นบูชาเนี่ย จะเป็นอามิสก็ดีเป็นปฏิบัติบูชาก็ดีมันก็เป็นเรื่องของดีของการบูชานะ แต่ว่าที่ประเสริฐที่สุดก็คือปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาเราเคารพด้วยจิตด้วยใจ เวลากราบไหว้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเคารพด้วยด้วยจิตด้วยใจ ถ้าจิตใจยังมีความเคารพมีความกตัญญูรู้คุณท่านอยู่ มันก็ยังงามอยู่นั่นแหละ